โอ้โห นั่งซ้อมหยังน้อยเลย
โอ้ยนางซ่อมเบิ่งเขานี่ล่ะมันเหลืองสิพอเกี่ยวแล้วซั่นเด้เดี๋ยวนี้จักสิไปหาผู้ใดมาเกี่ยวให้
โอ้ โหสิเกี่ยวเขาบ่ตัว
เออวันมหัสนี่เราสิลงอ่ะ จะไปหยังนี่
เอา เอาว่ายางมาถามเบิ่งนี่ล่ะส่ง ไปสิเกี่ยวเขาเกี่ยวป่านี่ข้าวสนอกว่า
เออมาให้เนี่ยจะให้มื้อละสี่ร้อย
ไอ้มื้อละสี่ร้อยเอา
เออ
สี่ร้อยแบบใดคุ้มทั้งคุณเขาให้ห้าร้อยเลยยัง ยากอยู่เลยนี่ยังว่า
เอา เขาเจ้าจ้างห้าร้อย
เออทั้งคุณคุ้มทั้งเหนือเขาพุ่นล่ะ
เอา เอาห้าร้อยกับห้าร้อย ขันเจ้ามาให้นี่ ข่อยก็จ้างคือกันละห้าร้อย
มันเป็นจังซี่แต่เด้อมันค่า
ฮะ
ทางหน้าสิงอยู่
เอาเป็นหยัง
เขาให้เจ็ดร้อยพุ่นเนาะไปจะไปเอานี่ก่อนไปเอาหน้าสิงก่อนกับหมู่
ห่วย
ไปเอามื้อนี้ก่อนของเจ้านี่มันประหัดเตี้ย
อืม
อีกสองมื้อ ให้ไปเอาหน้าสิงก่อนซะเจ็ดร้อยหน้าสิง
โอ้ย
เอาอยู่บ่เจ้า
มาเอาให้ข่อยก่อนเขาข่อยสิลงหะนะเจ็ดร้อยเขาก็ให้เอาเขาไปรับไปส่งข่อยก็เฮ็ดให้คือกันเจ้าอยากกินหยังตอนเที่ยงข่อยจัดให้เลยเจ็ดร้อยมาเอาของข่อยนี่ มาก่อน
เอาสันบ่า
เออเอาของข่อยก่อนเลย
ห่วย เดี๋ยวสันเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยหาหมูมาให้ มือเดียวสั่นล่ะ เหมาได้เด้ เนาะเหมามือเดียวเนาะ
เออ อือให้มันแล้วมือเดียว
เออ
อย่าลำลีลำไรเจ็ดร้อยหามาโลด
โอเคโอเคก็สันว่าไทยเดียวกันนั่นสิได้นี่มาให้กันก่อนนี่
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวสัน เอาเป็นมืออนมืออนมืออนเดี๋ยวจัดให้เลย อืมได้ผ้าหมูมาพี่ละกันบ้างสันเจ็ดร้อยเนาะ
เออ
โอเคโอเคตกลงตามนั้นตามนั้น
เจ็ดร้อย อืมก็ย่าหัวมันดอก ถือแพงก็สิได้จ้างคือเอาตัว